ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหลังครูณขณะนี้ คือพระอุโบสถ วัดศาลาหัวยาง ซึ่งทั้งครูและนักเรียนก็มีความคุ้นชินนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเดินทางมาถึงโรงเรียนเนี่ยเราก็จะเจอสถานที่แห่งนี้ แต่ประเด็นก็คือว่าพระอุโบสถของวัดศาลาหัวยางแห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร นักเรียนอยากทราบไหมครับ ถ้านักเรียนอยากทราบ เรามีวิธีการทางประวัติศาสตร์ ที่จะทำให้นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราวของพระอุโบสถของวัดศาลาหัวยางแห่งนี้ครับ ตามไปเรียนรู้กันนะครับ
วิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์ คือขั้นตอนหรือวิธีการที่เราใช้เพื่อศึกษาค้นคว้า และเรียบเรียงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จากหลักฐานต่างๆ วิธีการทางประวัติศาสตร์ ช่วยให้เราได้ข้อมูลหรือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีความถูกต้อง เที่ยงตรง สมบูรณ์ และมีความน่าเชื่อถือ เราสามารถนำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ในการศึกษาค้นคว้าความเป็นมาของชาติและท้องถิ่นได้ โดยมีวิธีการค้นคว้า 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดหัวข้อที่สนใจ เป็นการกำหนดหัวข้อที่เราสนใจศึกษาค้นคว้า เกี่ยวกับความเป็นมาของชาติและท้องถิ่น โดยการตั้งคำถามกว้างๆ ในที่นี้ครูสนใจศึกษาวัดศาลาหัวยาง จึงกำหนดหัวข้อศึกษาดังนี้ วัดศาลาหัวยางสร้างขึ้นเมื่อใด สร้างโดยใคร ลักษณะการวางผังเป็นอย่างไร ประวัติความเป็นมาของพระอุโบสถ ลักษณะสถาปัตยกรรมของพระอุโบสถ ขั้นตอนที่ 2 การรวบรวมหลักฐาน เป็นการรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราต้องการศึกษาค้นคว้า ซึ่งหลักฐานแบ่งออกเป็น2ชั้น ดังนี้ 1. หลักฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานร่วมสมัยกับบุคคลหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต นั่นก็คือเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นจริงๆ เช่น หลักฐานชั้นต้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีมากมายให้เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ได้แก่ กฎหมายพระราชพงศาวดาร บันทึกประจำวัน ภาพถ่าย แถบบันทึกภาพ แถบบันทึกเสียง หนังสือพิมพ์ แต่ในที่นี้ครูต้องการศึกษาวัดศาลาหัวยาง ดังนั้นหลักฐานชั้นต้นของครูก็คือ พระอุโบสถวัดศาลาหัวยาง 2. หลักฐานชั้นรอง เป็นหลักฐานที่สร้างขึ้นมาในภายหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยใช้ข้อมูลหลักฐานชั้นต้น เช่น บทความหรือบันทึกความทรงจำที่เขียนขึ้นหลังเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว ในที่นี้ครูศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ งานวิจัย และการสัมภาษณ์ผู้มีความรู้และรับทราบเรื่องราวผ่านเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมา
ของโบสถ์นี้เป็นยังไงครับ
โบสถ์หลังนี้นะคะเป็นโบสถ์ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะอายุราวประมาณ200กว่าปีนะคะซึ่งในโบสถ์จะเป็นโบสถ์ที่สวยงามมาก นะคะ
ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบหลักฐาน เป็นการตรวจสอบหลักฐานที่หามาได้ว่ามีความถูกต้องและน่าเชื่อถือเพียงใด เช่น ข้อมูลที่ได้จากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ย่อมน่าเชื่อถือมากกว่าผู้ที่ได้รับฟังมาจากเรื่องเล่า หลักฐานทางราชการย่อมน่าเชื่อถือมากกว่าบุคคลทั่วไป หลักฐานที่เป็นต้นฉบับย่อมถูกต้องมากกว่าฉบับคัดลอก ในที่นี้ หลักฐานที่ครูได้ เป็นวิทยานิพนธ์ซึ่งถือเป็นหลักฐานทางวิชาการผ่านการวิจัยอย่างมีระเบียบวิธีจึงถือว่าน่าเชื่อถือ ขั้นตอนที่ 4 การตีความหลักฐาน เป็นการนำข้อมูลจากหลักฐานที่ได้มาตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือ แล้วนำมาจัดเป็นหมวดหมู่และตีความว่าจะได้รับความรู้หรือเรื่องราวใดจากข้อมูลนั้นบ้าง โดยเรียงลำดับข้อมูลตามความสำคัญ ตามลำดับเวลาก่อนหลัง หรือเรียงตามหัวข้อ เพื่อความสะดวกในการนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานมาใช้ ขั้นตอนที่ 5 การเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูล เป็นการนำข้อมูลจากหลักฐานที่ได้มาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว เพื่อตอบข้อสงสัยหรือประเด็นที่ตั้งไว้ โดยนำมาเรียบเรียงอย่างมีเหตุและผล มีหลักฐานอ้างอิงที่สามารถเชื่อถือได้ ไม่ลำเอียง จากนั้นนำเสนอความรู้ที่ค้นคว้ามาได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น นำมาเขียนเรียงความ เล่าให้ผู้อื่นฟัง จัดนิทรรศการ เป็นต้น สำหรับเรื่องราวของวัดศาลาหัวยางที่ครูศึกษามาได้นะครับ เดี๋ยวครูจะเล่าให้พวกเราฟัง รับชมวิดีทัศน์เสร็จแล้ว อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะครับ